Do you feel the vibes?
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับบายฟุกโซนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Tel’ Annas นะครับ เออ นี่ ปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่า โอเคครับมันเอ้ยโอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มเสียงเกม แทบจะไม่ได้ยิน <coughs>
I've got all the time in the world.
อันนี้ก็คือเซตไอเทมที่ออกนะ Tel’ Annas นะ แล้วเจอกับยอนนะ อันไหน
Might is right.
ไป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  ไป ไปไป ไป ไปอุ้ยอุ้ยยอนสวน ยอนสวนว่ะ อ่าชื่อยอนมาแล้ว อ๋อนี่
Behold, infinity.
โอ้โห ดู <laughs> ลาดไม่ทัน เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปเว็บนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้าน เสร็จพอดี
Don't be afraid.
กลับบ้านก่อน เลือดจะหมด ดับตาย ปึ๊บ เต็ม โอ้โห รถ <laughs> วิ่งเยอะเกิน โอ้โห อีกแล้ว
I've got all the time in the world.
โอเค เพื่อน โอเคมาก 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 สวย
Enemy.
สวยมากเพื่อน สวยเพื่อนสวย เอ๊ะ เอามังกรไม่ได้ โดนหลงที่ป่ะเนี่ยกูเนี่ย อ่าสวย เอามังกรดิ อ๋อ กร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 มังมังกร โอเคก็ มอนกัง มังกร ตี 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 เออ โดนพอดีเป๊ะ ครับอือหือ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกลับบ้านกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาหน้าป้อมเป็นที่เรียบร้อย
I've got all the time in the world. An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อน โดนฆ่าแล้ว เอ๊ะ กันป้อมก่อน เดี๋ยวป้อมแตก ย้อนนี่ไว้ใจไม่ได้ ยิงแป๊บเดียวนี่ป้อมหายหายเลย อือหือ อันนี้ก็ฟิลเดอะซันใส่จ้า
An ally has been defeated.
เพื่อนดึง เพื่อนดึง โอ้โห ดึงไม่ทันว่ะ เชี่ย ไอ้ฟิลเดอะซันใส่ใครเพื่อน แล้วเพื่อน เพื่อนฟิลเดอะซันใส่ใคร
An enemy has been defeated.
ปรับ ปรับ ปรับ
An ally has been defeated.
ยิงธนู เออ ดีมาก
An enemy has been defeated.
เออ
Don't be afraid.
เออ บัตรตายแล้ว นึกว่าบัตรมา ไม่อยู่นะป่า
Your team has destroyed a tower.
ใช่ แล้ว
You have defeated
โอ้โห ตายเลยครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ไม่อยาก <laughs> ไม่น่าหิวเลย เดี๋ยวตัดไปตอนเกิดนะครับ <sighs> ตายเหี้ย ไป
Don't be afraid of the dark.
โอเคครับ ไอ้เหี้ย ส่องมา ส่องมาส่องกลับไม่โกงจ้า ส่องมาส่องกลับไม่โกง ปึ๊บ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  อ๋อ ออกของ ของพ่อ อุ๊ย เจ็บคอ ไป ยิง เออ เกือบโดนดึง เอ้ยจะตาย โอ้โห กลับบ้านกันเดี๋ยวตัดไปตอนเลือดเต็ม โอเคครับตอนนี้เราก็เลือดเต็ม เดี๋ยวรีบไปช่วยเพื่อนกัน เดี๋ยวเพื่อนจะตายนะ เฮ้ยสวยนะ ยากนะครับ โอ้โห ไม่น่าบวกกับยอนครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ เกิดใหม่ที่ ตายไปสองฆ่าไปสี่ ครับ จินว่าหลวงพี่ อืม กดยิงคลิปไม่เคยจะโดน ปั๊บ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  นั่นเอง นี่มันเอามังกรเหรอ เอ้า ปุ้ง ปุ้ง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  ปุ้ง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 โอ้ยตายเลย มันไปหน่อย โอ้โหมันไปหน่อยเมื่อกี้ตายเลย ได้ triple kill แล้วตัดไปตามมาเกิดใหม่ โอเคครับเราก็เกิดมาใหม่อีกแล้ว สามตัวแล้วตาย กาจะตายไม่เกินสาม ตีมังกร
Behold, infinity.
เอ้าไม่มีใครมาเอามังกรเลย โอ้ <coughs> อุ้ยตกใจ โอ้ตายอีกแล้ว โอเคแล้วก็มาต่อเลย ป้อมแม่งจะแตกอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยป้อมแตกแล้วไม่ได้ บอกตีมังกรเพื่อน โอ้มังกรคุ้มค่านะ ไม่เอาหรอก เอาโอ้โหนั่นกูว่า มันดาก็ได้วะ จิ้ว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  โอ้โหแข็งแข็งเหรอ แข็งก็ไม่กลัวหรอก ยิงร่วงหมด เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในป่าเพื่อนมันอยู่ในป่า
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเพื่อน เปิดเอา
Might is right.
กดไม่ติด เดี๋ยวกูเคลียร์คลิปบนว่า โอ้โหกูว่าแล้วไง ว่าแล้วไงโอ้โหว่าแล้วเพื่อนจบป้อมไหม โอ้โหว่าแล้วไม่น่ามา โอเค
And eternal.
แพนด้าถอย
Retreat! An ally has been defeated.
โอ้โหแพนด้าไม่ถอย ได้ โอ้ออก เออ โอ้นาตายาออกอะครับ ไม่เอา
Been destroyed.
ไม่เอานาตายาออกว่า ตานี้ก็แพ้ก็ไม่เป็นไรนะอย่าด่าผมนะ
Behold.
เพราะมันออก
Your tower has been destroyed.
ถึงแพ้ก็จะลง เพราะคลิปไอ้เพราะช่องไม่มีอะไรจะลง คิดตั้งนานคิดไม่ออกสักที สิบนาทีแล้ว อุ้ย
The cosmic winds guide me. Retreat! Retreat!
อืม โอเมน โอเมนแม่งชอบไม่ถอยเอ๊ะ ถอยมาซูก้า
Retreat! An ally has been defeated.
โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้วไม่มีผิด
Cosmic power!
โอ้โห ตาย โอ้โห จบแล้วครับ จบแล้ว ออกอย่างนี้ โอ้โห โอเคครับ ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย <laughs> ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าชนะแน่นอน แต่คลิปนี้แพ้เพราะ เพราะมันออก เออ แหม เจอกันคลิปหน้า part หน้า บ๊ายบายครับ เออ มู